Ragnarok M Classic ประกาศปรับสมดุลอาชีพจะมีอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ในวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ ทาง romc เนี่ยก็ได้มีการประกาศครับผมว่าจะมีแผนการปรับสมดุลอาชีพในระยะแรกของเกมนั่นเองนะฮะ โดยที่การปรับครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าจะไม่ทำการปรับลดอาชีพอะไรจนเกินไปนะครับ แต่เลือกที่จะเพิ่มความสามารถให้กับอาชีพอื่นๆแทน เพื่อสร้างสมดุลในสภาพแวดล้อมโดยรวมนะครับ นอกจากนี้นะครับจะไม่ทำการปรับสมดุลบ่อยจนเกินไปนะเพื่อลดการรบกวนการเล่นภายในเกมให้ได้มากที่สุดนะและคงซึ่งความเสถียรรวมของระบบเอาไว้นะฮะหวังว่าเหล่านักผจญภัยเนี่ยจะได้รับประสบการณ์การสำรวจและคิดค้นกลยุทธ์ใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับโดยที่วิธีการปรับสมดุลเนี่ยก็คือจะไม่ใช่การปรับลดลงเกินไปแต่จะเพิ่มวิธีการรับมือกับอาชีพที่แข็งแกร่งและเพิ่มความสามารถให้กับอาชีพที่อ่อนแอกว่าเพื่อสร้างสมดุลในเกมนะฮะช่วงเวลาในการปรับสมดุลโดยทั่วไปแล้วจะมีการปรับหลังจบแต่ละฤดูกาลก็คือ 66 เนาะซีซั่น 66 หรือไม่ก็ซีซั่น GVG นะโดยจะอ้างอิงจากข้อมูลของฤดูกาลนั้นรวมถึงการเปิดตัวระบบพัฒนาใหม่ๆแน่นอนว่าถ้าเกิดมีบั๊กหรือมีปัญหาเฉพาะหน้าจะมีการปรับระหว่างฤดูกาลได้เช่นเดียวกันนะเป้าหมายของตัวเกมคืออะไรให้อาชีพแต่ละสายมีเสน่ห์และบทบาทเฉพาะของตนเองไม่ใช่แค่แข่งขันกันในด้านค่าสถานะเท่านั้นนะโอเคประมาณนี้นะอันนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์ออกมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีแนวคิดยังไงแล้วมีแผนจะปรับอาชีพอะไรบ้างครับโอเคครับและนี่คือภาพแรกนั่นเองนะครับจะเป็นแผนการปรับสมดุลอาชีพในโหมด PVP วงเล็บเบื้องต้นครับให้เพื่อนๆมาอ่านด้านล่างสุดก่อนเลยนะด้านล่างสุดเนี่ยเขาบอกว่านี่คือแผนการปรับสมดุลเบื้องต้นในช่วงทดสอบเท่านั้นนะฮะผลการปรับขั้นสุดท้ายเนี่ยให้ยึดตามเวอร์ชั่นที่ใช้งานจริงในเกมนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้กะว่าจะปรับแบบนี้ 100% แต่ว่าเป็นแนวคิดที่ทางเกมเนี่ยโอเคคิดขึ้นมาว่าอ่ะน่าจะไปแนวทางนี้นะแต่มาโพสต์ดูก่อนว่าเฮ้ย feedback จากผู้เล่นเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านั่นเองนะฮะอ่ะมาเริ่มที่อาชีพแรกในส่วนของ PVP นะครับก็จะเป็น Knight นั่นเองครับ Knight เนี่ยจะได้ในส่วนของ skill Heart of Steel นะฮะอันนี้จะเป็น buff ที่เวลากดแล้วเนี่ยตัว Knight ก็จะถึกขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับซึ่งการ buff ครั้งนี้เนี่ยก็จะเพิ่มระยะเวลาของ buff เข้าไปนะครับทำให้ Heart of Steel เนี่ยอยู่นานขึ้น แต่ที่ peak เนี่ยก็คือในช่วงเวลาของ buff ตัวเนี้ยครับจะได้รับการต้านสถานะผิดปกติเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะฮะคือนอกจากถึกแล้วเนี่ย ยังไม่โดนสถานะด้วยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าจะไม่โดนทุกอย่างเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่บางสถานะนั่นเองนะเพราะถ้าอันนี้มาเนี่ยโอ้โห Knight ก็จะทะลวงได้แบบง่ายมากนะเพราะว่ามันไม่ต้องกลัวสถานะละนะครับอ่ะอีกอันนึงเนี่ยก็คือ Frenzy นะฮะ Frenzy เนี่ยก็จะลดเวลา cooldown ของ skill ลงนะฮะ Frenzy ก็เป็น skill แบบเด้งเลือดเต็มอะไรประมาณนั้นก็ ต้องดูว่ามันจะลดมากน้อยขนาดไหนนะอันนี้ก็ช่วยให้แบบเอาตัวรอดได้ดีขึ้นครับ Assassin ครับมีการปรับในส่วนของ skill Dark Illusion ครับจะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามาเลยนะครับก็คือจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นเวลา 1 วินะอันนี้ผมไปอ่านแบบภาษาอังกฤษมาแล้วเขาก็เขียนว่าเป็น immobilize นะครับก็คือเหมือนกับว่า skill เนี้ยพอกระโดดเข้าไปใช่ไหมมันจะล็อกขาเลย 1 วิ ล็อกขา 1 วิคือปกติกระโดดเข้าไปบางทีเพื่อนหนีไปละแบบเดินตามไม่ทันเพราะแอดเป็นอาชีพระยะประชิดแต่เนี้ยคือกระโดดเข้าไปเนี่ย1วิเนี่ยโอเคเรายังมีจังหวะได้ตีได้ skill อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองว่าก็ค่อนข้างดูดีเลยนะสำหรับ Assassin ที่เล่นพิ้วๆอยู่แล้วเนี่ยกระโดดเข้าไปล็อกแล้วทำ damage แล้วถอยออกมาได้แบบ น่าจะเล่นได้ดีขึ้นมากๆสำหรับแอดนะหรือจะเอาไว้ล็อกแบบจังหวะ peak ๆก็ได้นะครับล็อกไม่ให้คนส่งบอล ล็อกไม่ให้เพื่อนเดินไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้1วิใน PVP เนี่ยก็มีผลค่อนข้างเยอะนะครับต่อมานะฮะ Hunter นะครับจะมีการ buff ในส่วนของ Master Skill Swift Flight นะฮะตัวนี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายของ Master Skill อยู่เอฟเฟกต์ระยะโจมตีจาก Vulture Eye จะคงอยู่ในระดับสูงสุดเสมอนะครับอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่ายิ่งตีไกลยิ่งแรง ยิ่งตีใกล้ยิ่งเบาแต่ว่าถ้ามีเอฟเฟกต์ mark อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะตีใกล้หรือตีไกลก็ยังคงจะได้ damage สูงสุดเหมือนกับ damage ที่เป็นระยะไกลเสมอนะคิดว่าใช่นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Hunter ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเฮ้ยปรับอย่างเงี้ยมันจะเล่น PVP ได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมันก็ยังต้อง mark อะไรอยู่ดีแล้วก็น่าจะเล่นลำบากอยู่ดีนะในมุมมองผมต่อมานะครับ Bard และ Dancer นะครับจะได้รับการ buff ในส่วนของ Passive ที่ชื่อว่า Don't Hold Me Back นั่นเองนะเป็น Passive ที่เราจะต้องอัพกันอยู่แล้วเพื่อให้เราเดินได้นะครับมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามานะครับเขาบอกว่าในระหว่างการใช้เพลงเดี่ยวหรือเพลงคู่นะฮะหากมีเป้าหมายที่ได้รับผลของ skill นะครับแต่ละคน จะเพิ่มอัตราลดความเสียหายให้กับตัวละคร อันเนี้ยผมแอบไปอ่านของภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่คุณใช้เพลงเดี่ยวหรือเพลงคู่เนี่ย เวลาเป้าหมายเนี่ยโดนเอฟเฟกต์จาก skill เพลงนั้นๆเนี่ย ต่อตัวละครเนี่ยเราจะได้ damage reduction นะครับ ก็คือเราจะถึกขึ้นนั่นแหละ และยิ่งหมายความว่ายิ่งแบบว่าคนเยอะอะยิ่งคนได้รับผลจากเอฟเฟกของ skill เนี้ยเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งถึกขึ้นถึกขึ้นถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะออกแนวแบบว่าไปทางสาย support มากกว่า ผมว่าตัวนี้น่าจะมีผลมากๆในพวก guild war อะไรแบบนี้นะแต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันมี limit ของจำนวนคนไหม เพราะว่าถ้าเกิด guild war สมมุติว่า Blood Dance ไปเต้นกลางวงแบบ 50 คนเนี่ย มันจะได้ reduct 50 stack เลยไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างโกงมากถูกไหมเพราะว่าถ้าสมมุติมัน stack ละ 2 50 คนแม่งก็100แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเวอร์ไปหน่อยนะ อันนี้ก็ต้องรอดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่ามันจะเก่งขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ก็จบไปแล้วในส่วนของ PVP ก็จะมีเพียงแค่เมื่อสักครู่ที่เราได้อ่านกันไปนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ PVE กันบ้างนะครับ นัก Knight อีกแล้วนะฮะ สัญญามังกรนะครับ ควบคุมปรับเอฟเฟกต์ให้ได้รับดาบพลังจิตโดยอัตโนมัติในช่วงของ Master Skill เพิ่มความเร็วในการได้รับดาบพลังจิต อาจจะเป็นไอตัว Master Skill ของ Knight ที่มีโอกาสได้ไอดาบเล่มสีฟ้าแล้วมันตีเป็นหมู่อันนั้นน่าจะมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อภัยโทษเสียงสะท้อนเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ ความเสียหายจากดาบพลังจิตจะมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ดูดเลือดด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ปกติมันก็มีอยู่แล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ใครที่เล่น Knight คีเป็นหลักเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมว่าการที่มันปรับมาแบบนี้เนี่ย มีผลดีมากขึ้นขนาดไหนนะ อันบนเนี่ยคิดว่าดีแน่ๆ เพราะว่ามันก็น่าจะทำให้โอกาสติดบ่อยขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่อันล่างเนี่ยไม่มั่นใจว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับคือเสกนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยถามหากันเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ Warlock เนี่ยครอง meta จอมเวทไปนานนะครับ เสกได้อะไรมาครับ Sharpen Weapon นะ เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ครับ เมื่อสร้างความเสียหายเวทใส่ monster ขนาดใหญ่นะ ความเสียหายเวทจะเพิ่มขึ้นนะครับ ปกติเวทมันก็จะไม่ได้นับขนาดนับอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนเอฟเฟกต์ใหม่ที่แบบ ถ้าคุณตีขนาดใหญ่ คุณจะแรงนะ แปลกๆนะ อาจจะเอาไปลงดันอะไรได้ดีขึ้นนะ แต่ต้องดูว่าเปอร์เซ็นต์ที่ให้มาตีขนาดใหญ่เนี่ย มันจะมากขนาดไหน มากเพียงพอที่จะทดแทน damage สู้กับ Wizard ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบอสในดันส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าการล่าบอสทั่วไปข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่อยู่แล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะทำให้เสก damage ใน PVE เนี่ยเก่งขึ้นมาได้บ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ หลอม arcane เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่อีกแล้วนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าลูกศรธาตุก็คือโบะแหละ โบะแต่ละธาตุเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนค่าป้องกันของศัตรูให้เป็นธาตุที่แพ้และคงผลไว้ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ อันเนี้ย ดูดีสำหรับเสก damage นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือปกติอะ ตอนนี้เสก damage อะมันก็จะต้องใส่เป็นเสื้อแบบ Silk Robe Tidal Shoe ใช่ป่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแล้วก็เอาโบสายฟ้าลงนะครับแต่ว่าพอเป็นตัวเนี้ยครับ Master Skill ตัวเนี้ย มันจะทำให้เสกเนี่ยเล่นธาตุอะไรก็ได้ ถ้าเกิดคุณเล่นธาตุไฟแบบ Firebolt เนี่ยเราก็มีโอกาสเปลี่ยนเกราะของศัตรูเป็นธาตุดิน หรือถ้าเกิดว่าเราเล่นธาตุน้ำเราก็มีโอกาสเปลี่ยนเกราะของศัตรูเป็นธาตุไฟอะไรแบบนี้นะ ก็อาจจะทำให้น่าสนใจมากขึ้นสำหรับตัวเสกเองแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ลงกับเสก damage ก็อาจจะปวดหัวหน่อยเพราะว่าไม่รู้ว่าเสกจะเปลี่ยนเป็นธาตุอะไรไม่รู้ว่าเสกคนนั้นเล่นโบอะไรนะอาจจะเหมาะแก่การ solo boss อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเก่งนะฮะเพราะว่า มันมีทั้งตีใหญ่แล้วก็มีทั้งปรับธาตุอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะใส่แบบพวกประดับไฟเข้าไปได้ด้วยแล้วก็เล่นเป็นโบไฟจับใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเข้าไปได้นั่นเองครับต่อมาครับ Assassin นะฮะก็ได้รับการปรับใน PVE เช่นเดียวกันนะครับ Cross Slash เนี่ยจะมีการเพิ่มระยะการโจมตีนะครับแล้วก็แกว่งดาบโลหิตอันนี้ก็คือ Master Skill นะครับจะมีการคำนวณรวมพลังโจมตีปกติก็คือน่าจะหมายถึง Auto Attack นะครับแล้วก็มีการลด cooldown และเพิ่มระยะเวลาของ buff อันนี้ดูดีนะสำหรับ Assassin เนี่ยก็ เก่งขึ้นเลยระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าปกติ cooldown ของ Master Skill Add เนี่ยมันจะค่อนข้างนานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้เพิ่มระยะเวลาของ buff ด้วยอาจจะเป็นแบบ buff ชน buff ได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนมันจะเอา AA มาคิดหรอตรงนี้น่าจะใช่นะครับก็อาจจะทำให้ damage เนี่ยของแอดแรงขึ้นมามากๆพอสมควรใน PVE ครับถัดมาคือ Rogue ครับสำหรับ Rogue เนี่ยก็ได้รับ buff ในส่วนของ PVE เป็น Mark of Death นะฮะเวลาใช้ใส่เป้าหมายที่เป็นมอนก็จะไม่สามารถถูกลบล้างได้ก็เอาไปใช้กับ Rogue ธนูอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พวกปลดต่างๆนะ จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาผลต่อ monster ถ้าจำไม่ผิดนะภาคนี้เนี่ยก็คือเวลาปลดพวกอาวุธปลดพวกเกราะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยมันจะไปลดค่า stat มอนนะครับอาจจะทำให้ลดได้นานขึ้นแล้วก็ทำให้เรายิงแรงขึ้นหรือโดนบอสเบาลงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Counter Instinct นะฮะ Counter Instinct เนี่ยก็คือเพิ่มค่าความเสียหายและการลดความเสียหายนะครับเอฟเฟกต์ลดความเสียหายเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กับศัตรูที่ถือดาบยาวหรือดาบสั้นอีกต่อไปนะครับคือโดยปกติแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ Counter Instinct เนี่ยมันจะลดความเสียหายจากพวกอาวุธประเภทดาบได้นะครับแต่พอมันปรับมาเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าลด damage จากทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่แบบเอ้ยต้องเป็นเป้าหมายที่ถือดาบเข้ามาหรือถือมีดเข้ามาเท่านั้นนะครับแต่อาจจะลด damage จากพวกบอสอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองดูนะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับใครที่เล่น main Rogue เป็นหลักก็ลองคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับเกี่ยวกับการปรับ Rogue ใน PVE ตรงนี้นะครับผมอ่ะต่อมา Hunter นะครับผมได้รับการปรับเหมือนกันในส่วนของ Content PVE นะครับ จะเป็นส่วนของ Skill Trap นะฮะ Instrument Expert นะครับ จะมีการเพิ่มความเสียหายจาก skill และเจาะเกราะกายภาพเพิ่มเติมนะครับจาก skill เนี่ยน่าจะหมายถึงว่า skill damage เนี่ยมีผลมามากขึ้นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เจาะเกราะกายภาพ Ignore Def นะฮะ เพราะว่า Snipe Trap เนี่ยมัน damage เป็นเวทก็จริง แต่ว่ามันจะต้องใช้เจาะเกราะกายภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมีการแบบเอาเจาะเกราะเนี่ยมาคูณเพื่อเพิ่ม damage ได้อะไรแบบเนี้ยแบบเจาะเกราะครบเท่าไหร่มี damage เพิ่ม blah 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 นะฮะแล้วก็ Electric Shock แล้วก็ Landmine นะครับ จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ อันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนว่า 2 skill เนี้ยมันจะถูกปรับเป็นแบบ AOE นั่นเองนะฮะ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถใช้การ์ดหรือใช้ไอเทมบางใบที่มันมีการเพิ่ม AOE Skill Damage เข้าไปได้ อย่างเช่นการ์ด Geographer นะครับ หรือไอเทมบางชิ้นที่เพิ่ม AOE อะไรประมาณนั้น และต่อมาครับ Detonator นะครับ เอฟเฟกเพิ่มระยะการระเบิดจะมีผลกับ Electric Shock เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ skill นี้ และ Fear Breeze ครับ ปรับให้คำนวณตาม buff เพิ่มความแรงของการโจมตีปกติ และลดความเสียหายนะครับและการลดความเสียหายก็คือง่ายๆนะ ผมคิดว่า Fear Breeze เนี่ยก็น่าจะมีผลกับพวกค่า Auto Attack เพิ่มเข้าไป ก่อนหน้านี้มันไม่มีผลหรอ ไม่ชัวร์นะเพราะไม่ได้เล่น snipe นะครับ แล้วก็ไอ้ลดความเสียหายก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูมีพวก Auto Attack Damage Reduct เนี่ย ก็น่าจะลดได้นะครับแต่ว่าแปลกใจนิดนึง Fear Breeze เนี่ยจริงๆเขาน่าจะปรับให้มัน crit ได้ไปเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ Fear Breeze มัน crit ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าปรับให้มัน crit ได้เนี่ย มันจะดูดีขึ้นมามากๆเลยนะสำหรับ Hunter แต่อันเนี้ยกลายเป็นว่าเอ้ยมันยังเป็นเลขขาวอยู่ snipe มันทำเป็น crit อ่ะถ้าเป็นเลขขาวมันก็ต้องใช้ค่าเจาะเกราะแล้วมันไม่มี snipe ที่ไหนที่เป็นสายยิง ADL เนี่ยมานั่งทำเจาะเกราะไงมันก็เลยดูแหม่งๆนิดนึงสำหรับอาชีพนี้ หน้าสุดท้ายนะครับ ผมบอกเลยว่าของดีเลยนะครับผมสำหรับ Bard Dance นะฮะที่ปรับใน PVE ก็คือ Unlimited Casting นะครับ คือ skill เต้นลด cooldown ที่ใช้กันเยอะๆ ในหอคอยอะไรพวกเนี้ยนะครับไม่ต้องเล่น skill ต่อเนื่องแล้วนะฮะและเมื่อใช้จะไม่เสีย SP ต่อเนื่องนะครับ ความหมายคืออะไรครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเต้นเพลงเนี้ยเราก็จะต้องเลือกถูกไหมเฮ้ยว่าเราจะเต้นลด cooldown หรือเราจะเต้น heal หรือเราจะเต้น pen แต่ว่าพอปรับ Unlimited Cast เป็นแบบเนี้ยก็คือมันเป็นเหมือน buff อะครับ กดใช้ปุ๊บเสร็จเลยได้ลด cooldown เลยนะฮะแล้วคุณก็สามารถไปเต้นอย่างอื่นได้ ก็คือกด Unlimit แล้วก็ไปเต้น pen ได้ กด Unlimit แล้วก็ไปเต้น heal ได้นะฮะ อันเนี้ยโคตรจะดีเลยนะเพราะว่า กลายเป็นว่าเหมือนกับโอเค Blood Dance มี buff นี้ 1 ครั้ง พระมี buff Suffragium ก็คือลด cooldown 2 skill 2 อาชีพเนี้ยทำให้หลาย ๆ อาชีพเก่งขึ้น cooldown skill เร็วขึ้นนะครับหลาย ๆ อาชีพก็จะเก่งขึ้นมาก ๆ เลยนะครับและสุดท้ายคืออาชีพ Priest มีการปรับในส่วนของ PVE นะ อันนี้คือ Master Skill นะฮะ เทพตรัสว่าต้องมีแสงสว่าง นะเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เมื่อใส่อาวุธประเภท mace นะครับ โจมตีแสงศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Master 1นะครับ จะทำให้ตัวละครได้รับสถานะ Fade Play ครับ โอ้โห อันนี้คือแบบพระทุบอย่างผมเนี่ยอย่างชอบเลยนะฮะ คือกด Master ปุ๊บ อมตะแล้วเข้าไปทุบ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  ให้จบนะครับ คือไม่ต้องมีพระคนอื่นคอย fade แล้ว ถ้าคุณแรงพอ คุณสามารถจบบอสได้ในชุดเดียวเลย แล้วคุณอมตะคุณไม่ต้องกลัว คุณเข้าไปตีเลยเหมือนแบบเปิด ulti แล้วเข้าไปทุบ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 อมตะ เลือดไม่เสีย อันนี้ค่อนข้างดีสำหรับคนที่เล่นพระทุบอยู่แล้วก็ น่าจะชื่นชอบตรงนี้กันนะครับผมสำหรับการปรับมานะ แต่ว่า Priest Sup ก็ไม่ได้รับการปรับอะไรแต่อย่างใดนะจ๊ะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแผนปรับสมดุลอาชีพของ ROM Classic นะ อันนี้ยังเป็นเพียงแค่แผนเท่านั้นนะครับ เขายังไม่ได้มีการปรับใช้จริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Server Test หรือ Server จริงนะครับ ก็ต้องรอดูแนวทางของเขากันต่อไปนะผมว่าเฮ้ยแนวทางของ RMC เนี่ยมันจะไปใน way นี้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวจะมีอาชีพอื่นๆเข้ามาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆ เท่าที่ดูตรงนี้มันมีแค่บางอาชีพเท่านั้นนะ หลายๆอาชีพก็หายไปชูล่าบ้าง Genetic บ้าง พ่อค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอาชีพ หายไปนะครับผมWarlock Paladin นะ อันนั้นอาจจะเก่งอยู่แล้วนะครับแต่บางอาชีพที่แบบ หายอยู่แล้ว <laughs> ก็ยังไม่มา เดี๋ยวรอดูก่อนละกัน เพราะว่าอันเนี้ยมันยังไม่ได้ปรับเนาะ ถ้าเขาจะปรับเนี่ยก็เท่าที่อ่านดูเหมือนกับว่าจะปรับหลังจากที่จบฤดูกาลหรือว่าจบ 66 นั่นแหละ ก็คืออาจจะเป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ หรืออาจจะเป็นต้นเดือนกรกฎาอะไรแบบนี้นะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้กันนะครับ ถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ